หลอกเธอจริงหรือว่าเธอหลอกเธอรักกับฉันจริงๆหรือว่าเธอเพียงสนุก
วิตายไวกรี๊ดพี่ไวขา
ทำฉันทำฉัน ให้เธอบอก
มีดอกไม้มาด้วยเหรอคะ รู้ได้ยังไงล่ะคะว่าคุณชอบลิลลี่สีขาวเนี่ยโอ้ย สวยจังเลยนะคะ พี่ไวนี่ โรแมนติกจังเลยนะคะ
เออ ถ้าคุณชอบก็เอาไปสิ
พี่ไวให้ดอกไม้คุณเหรอคะ Oh my god โอ้มันสวยมากเลย
เออ พี่ก็จะเอาไปทิ้งพอดีนะไม่ได้เอาไปทำอะไรอยู่แล้วล่ะ
พี่ไวแล้วก็ ไม่พูดมาเลย
ที่รักขาไปทานข้าวกันเถอะค่ะหิวแล้วอ่ะอ้าวมาไหมเนี่ย
เออคือปกติแล้วคุณก็ต้องมาทานข้าวกลางวันกับพี่ไวทุกวันอยู่แล้วอะค่ะ แต่ไม่ต้องเข้าใจคุณกับพี่ไวผิดนะคะเราแค่เป็นเพื่อนกันเฉยๆค่ะทานแบบเป็นเพื่อนกันธรรมดาธรรมดานะคะ แต่อีกหน่อยอะคุณก็คงไม่ต้องทำหน้าที่นี้อีกแล้วละมั้งคะเพราะว่า พี่ไวมีคุณนภัสทานเป็นเพื่อนอยู่แล้ว
เออ มันก็ไม่เป็นไรนี่คุณ ไม่เห็นเกี่ยวกันสักหน่อย ภรรยาพี่เนี่ยเขาเป็นคนใจกว้างอยู่แล้ว จริงไหมจ๊ะที่รัก
ค่ะ แหมงั้นมื้อเที่ยง ระหว่างน้องอดีตเมียกับเมียใหม่เนี่ยคงอร่อยน่าดูนะคะ
ไปเถอะคุณ ไปร้านเดิมที่เราเคยไปกินด้วยกันนะ
ดีค่ะคุณชอบ อร่อยหลายอย่างเลยนะคะร้านนั้นน่ะ พูดไปคุณก็หิวแล้วนะเนี่ย
เมื่อคืนผมให้โชคอีกแล้วเว้ย เห็นไหมกูอ่ะบอกมึงแล้ว แล้วมึงไงจะให้กูต่ออีกหรือเปล่า
แทงหมดนี้เลยแล้วกัน
ได้เลยเพื่อน แล้วมึงเตรียมฉลองใหญ่ได้เลยนะเว้ย
ในเมื่อมึงเลือกที่จะเดินทางนี้แล้วอ่ะกูก็บอกได้เลยนะเว้ยอีกไม่นานอ่ะผู้หญิงก็จะวิ่งเข้าหามึงยิ่งกว่าพ่อมึงซะอีก
ใช่ ถ้าอย่างนั้นเนี่ยเดี๋ยวกูขอตัวไปไทยก่อนแล้วกันนะ เดี๋ยวมันจะไม่ทัน
ไปก่อนเว้ยไป โชคดีนะ ฮะ
นี่คุณ
นี่คุณจะไปไหน
ปล่อยฉันนะบอกให้ปล่อยอย่ามายุ่งกับฉันนะไอ้พวกอันธพาล
แสดงว่าเมื่อกี้คุณได้ยินที่พวกผมพูดใช่ไหม
นายจะดีจะช่วยยังไงอะไม่เกี่ยวกับฉันอยู่แล้วปล่อยนะบอกให้ปล่อย
ไม่ปล่อยจะทำไม คุณจะเรียกร้องให้ใครช่วยถ้าคุณร้องนะผมจูบคุณด้วย
นายคิดว่าฉันจะกลัวนายเหรอ ช่วยด้วยค่ะช่วยด้วยช่วยด้วยค่ะช่วยด้วย
เฮ้ย เอาจริงเหรอ เฮ้ยบอกให้เงียบไง
ช่วยด้วยช่วยด้วย
บอกให้เงียบ
ผมจนปัญญาจริงๆครับคุณพีระผมขอถอนตัวจากงานนี้
ไม่ได้เลยนะคุณนักสืบผมจ้างคุณมาคุณจะมาถอนตัวง่ายๆแบบนี้ไม่ได้นะ เอางี้ดีกว่าคุณอยากได้เงินเท่าไหร่คุณบอกผมมาขออย่างเดียวหาสุมิตราผมให้เจอ
ผมบอกแล้วไงครับว่าเรื่องเงินไม่เกี่ยวมันอยู่ที่ความสามารถของผมที่ไม่เท่ากับผู้หญิงคนนั้นต่างหาก
โธ่นี่ คุณนักสืบผมบอกแล้วกันนึกว่าผมขอร้องผมอยากเจอสุมิตราจริงๆอ้าวผมขอร้องนะผมขอร้อง
เสียใจด้วยนะครับผมช่วยคุณไม่ได้จริงๆขอโทษนะครับ
คุณนักสืบ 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 สุมิตรา ยอดรักยอดชูของฉัน สุมิตรา เธออยู่ไหน ฉันอยู่นี่ ที่รักจ๋า เธออยู่ไหน
ฮัทเชย
ฮัลโหล
เอาแค่นี้แหละอ่ะ
ฮัลโหล
ใจจ้ะ
อะไรนะไม่ได้ยินเลย
ไอ้ไว แกอยู่ไหน คือ ฉันหาสุมิตราไม่เจอ
ฮัลโหล เดี๋ยวมานะ ฮัลโหล
เนี่ยกลัวคนเขาไม่รู้หรือไงฮะตามพี่ไวไปถึงออฟฟิศเนี่ย กลัวเขาไม่รู้เหรอว่าเป็นเมียพี่ไว
ก็ใช่อะสิ นี่ดูสิแสดงออกขนาดนี้แล้วคนบางคนน่ะมันยังไม่รู้เรื่องเลย
แก
นี่ไปเอะอะโวยวายแถวนี้นะเดี๋ยวเขาก็รู้กับเพื่อนหมดหรอก อะไรอะเถียงสู้ไม่ได้ใช้กำลังเหรอ
อย่านะอย่านะเธอเพิ่งพูดไปเมื่อสักครู่เองนะว่า เอะอะโวยวายอ่ะเดี๋ยวคุณก็รู้กับเพื่อนหมดว่าเธอเป็นคนชั้นต่ำ
คุณไวอ่ะกลับมาเร็วจังเลยพัดจะเดินตามอยู่พอดีเลยค่ะ คุณน่ะไปแป๊บเดียวอ่ะแต่พัดนะคิดถึงคิดถึง ใครโทรมาหรอ
อ๋อเพื่อนสนิทอะเรากำลังเซ็งก็เลยชวนไปกินข้าวด้วย เดี๋ยวแนะนำให้รู้จักแล้วกัน
อุ้ยดีจังเลยพัดอยากรู้จักเพื่อนคุณทุกคนเลย คุณจะกินน้ำเหรอคะมาพัดป้อนนะ กินด้วยพัดอยากกินแก้วเดียวกับสามีอ่ะ
ค่ะ เดี๋ยวสาจะรีบจัดการสัญญาให้เรียบร้อยนะคะคืบหน้ายังไงเนี่ยเดี๋ยวสาจะรีบติดต่อกลับไปเลยค่ะ
ครับขอบคุณมากนะครับ
ค่ะ
ผมก็ขอฝากคุณสาด้วยแล้วกัน
ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ ครับครับสวัสดีครับ
ค่ะ ฮัลโหล
คุณสาชอบดอกไม้ที่ผมส่งไปให้หรือเปล่าครับ
คุณเมทัศน์ ถ้าคุณจะโทรมาเรื่องแค่นี้ก็ไม่ต้องโทรมาอีกนะคะ นี่คุณจะเอาอะไรกับฉันอีกฮะคุณทำแบบนี้คุณต้องการอะไร
ดูสิครับ คุณสาโมโหใหญ่แล้ว ไม่เอาน่า เวลาคุณโมโหนะ มันดูไม่เข้ากับกระโปรงลายดอกที่คุณใส่วันนี้เลยนะครับ
นี่คุณตามฉันมาเหรอ
อย่าเรียกว่าแอบตามเลยดีกว่าครับ เรียกว่า ผมเป็นห่วงคุณสาจะดีกว่า ผมว่า ผมซื้อรองเท้าให้คุณใหม่ดีกว่านะครับ เพราะผมเป็นต้นเหตุที่ทำให้รองเท้าสวยๆของคุณต้องพัง
ไม่ต้องหรอกค่ะ
พีระ
ทำไมเหรอ
เปล่าค่ะ ชื่อมันคุ้นๆ
โอ้ย เธอไม่รู้จักหรอก เจ้าพีเนี่ยคบกับฉันมาตั้งแต่เด็กเรียนหนังสือมาด้วยกันแล้วก็สนิทกับทุกคนในบ้านเลย
ใช่ค่ะ คุณพีก็เลยสนิทกับกุลด้วยนะคะ เวลาที่พี่วัยกับคุณพีไปไหนเนี่ยนะ กุลก็ไปด้วยเกือบทุกครั้งเลยละเนาะ เรียกได้ว่าเราสามคนน่ะสนิทกันมากเลยละจ้ะ ก็รู้เรื่องกันทุกเรื่องเลยแหละเนาะใช่ไหมคะ
แหมได้ฟังคุณกุลพูดนะยิ่งอยากรู้จักคุณพีระเข้าไปใหญ่เลยค่ะและอีกหน่อยนะคะคุณกุลน่ะก็คงไม่ต้องตามไปไหนต่อไหนแล้วล่ะเพราะว่าต่อจากนี้จะมีแค่เราสามคนมีพัด แล้วก็มีคุณวัยแล้วก็มีคุณพีระอีกคนหนึ่ง อีกหน่อยนะคะคุณกุลเนี่ยจะไปทำอะไรธุระส่วนตัวนี่ได้เลยนะคะเพราะว่าสามีของพัดเพื่อนของสามีเนี่ยพัดจะดูแลเองได้
อุ้ยดูเรือนั่นสิคะสวยมากเลยล่ะนะ
อุ๊ย อะไรอ่ะ
ขอโทษค่ะขอโทษค่ะไม่ได้ตั้งใจดูเรือเพลินนะดูเรือเพลินมือปัดโดนโทษทีโทษทีนะ
ไม่เป็นไรหรอกค่ะพัดอะไม่ใช่คนโกรธใครง่ายอยู่แล้ว ก็ถือว่าทำบุญทำทานให้สัตว์โลกก็แล้วกัน เดี๋ยวไปห้องน้ำก่อนนะคะ แสบนะ ทั้งพี่เขยน้องเมีย คิดจะเล่นงานฉันเหรอ เอ้ย ตากระตุก ขวา ซ้าย ขวา นี่คงไม่หรอกมั้ง ระดับนี้แล้วอ่ะซ้ายดีขวาก็ต้องดีด้วยสิเนาะ
น้อง เบียร์ขวด
หลอกเธอจริงหรือว่าเธอหลอกเธอรักกับฉันจริงๆหรือว่าเธอเพียงสนุกทำให้ฉันทนทุกข์ขอให้เธอบอกความจริง